มาแล้วค่ะ นี่เอาหมอนจ้ะช่างเอาหมอนมาแจกจ้า
ครับเร็วครับเร็วครับไปเลย
ครับ
ได้คำไปคูณเด้อ
คุณทอง
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็ได้ของนะคะ ของจากป้าเจี๊ยบนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปแจก ในหมู่บ้านกันนะคะ ไปแจกทั้งสามหนุ่มเลย Khunngein ขุนทองแล้วก็ภูผานะคะ ก็แม่ชูก็จะไปกับเราด้วยนะคะ
เอามาจาก เอาอยู่ไหม
เอาคุณทอง
นะคะ
เออ สูงบน
ทางนี้นี่ครับส่งมอบทางนี้ครับ
สูงไว้ จับเอาเลยครับ
นี่ครับ
มาพี่ผามอบให้คนนู้นไหม พี่ผามอบให้คนนู้นไหม อ่ะ
เอามาอันนึงค่ะ
พี่ผานี่พี่ผามอบของหนูน่ะเวลาให้ทำหนูไม่ทำไม่เอา
สวัสดีครับก่อนเร็ว เก็บไปดิ
เก็บไปดิลูกเก็บนะทำบุญทำบุญอันนี้
เก็บไปดิ เก็บไป
ขอบคุณป้าเจี๊ยบครับ
ดิซอย
ขอบคุณป้าเจี๊ยบมากๆนะคะ
ครับเร็วครับดิ ครับ
เอ้ย
ไป
ไปกันต่อค่ะ
ครับเร็วครับเร็วรอเร็วเร็วรอดิ
เวลาเราให้จับเราไม่จับ
นู่นค่ะ
หักแล้ว
เอา หัวตัวนั้น
มาหนูมา
ก็ป้าเจี๊ยบให้มาก็จะมีหมอนเราก็จะให้ควานอ้วนนะคะเป็นคนไปแจกให้กับ
มันก็ให้ดอก ไปรถ
ที่บ้านชลาดเนาะเดี๋ยวเราก็จะแจก ใน บ้านพี่ตุ่นนะคะ
ว่าอีว่าแต่ว่าผมมาไปให้ต้องถึงต้องบินเอา
เดินไปด้วยกินไปด้วยค่ะ
นั่งนี่นั่งนี่ด้วย
มือนี่โอ้
จับเอา
ไปค่ะ
อย่าไปจับอย่าไปจับมา
ไปลูกวะ ออกมาแล้วนะคะ ดูขุนทอง หาเจ้าของกินนะขุนทอง
เจ็บ เบาง่ายเบา เจ็บ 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 สูง
เอาทางนี้นี่
ตัวสูงไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มาเอาของเลยไม่ใหญ่ ยาย
ใช่
อ้าว
คุณเอาของมาแจกครับ
ยายมาเอานี่ ของฝากของฝาก ของแม่ FC เอามาแจกครับจับเอาเลยยาย จับเอาเลยจับเอาเลยครับ ครับ
ค่ะ ชนประตูชนประตูพารักชนประตู ไปต่อค่ะ เดี๋ยวให้น้องมาเอานะคะ โอ้ ค่ะ หยิบเลย เอามาแจกครับ
ครับผม
ครับ ไปค่ะ
ให้มาจับเอาเลย
ยายมาจับเอาเลยจ้า
โอ้ขอบคุณหลาย
คุณยายบอกขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวเสียง คุณยายบอกให้ได้คะแนนเยอะๆสาธุค่ะต้องขอบคุณยังป้าเจี๊ยบพี่นิดพี่เจนด้วยนะคะ ที่นำของมาให้แจกให้กับชาวบ้านนะคะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ แจกครับ
แม่มากินกับแม่อย่างเดียวแล้วแม่มือแม่
ขุนทองนี่มาทำอะไรดิขุนทอง
เออแล้ว
เนี่ย นี่ค่ะเกลือมาแจกครับอันนี้เป็นพี่ชายของพ่อนะคะ
สหกรณ์สอง
โอ้โหดูน้องผา ผาบอกจะมาแจกแม่ๆอยู่ร้านค้า
ไม่กลัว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  ให้กินได้เอาไปทิ้งให้ตัวไข่ตัวหลังด้วยนะ
ครับเอากล้วยก่อนเอาหมอนก่อนรับหมอนก่อน
รับหมอนก่อนค่ะ
นี่ครับ
ป้าป้า ป้าไปให้ป้าหน้าเนาะ หนูรับลูก ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
แจกร้านค้านะคะ
ครับเรื่องครับผม โอ้ย
ได้เลยค่ะ กล้วยก่อนเดี๋ยวกล้วยก่อนแม่ใส่ปากให้ อร่อย
เติมพลังตลอดเส้นทางค่ะ
คุณทองไปหยิบกล้วยอยู่พื้นลูกเห็นไหม คุณทองหยิบกล้วยอยู่พื้นนู่นน่ะมันหล่นอยู่ลูก
เด็กสอนตัวนั้น
เฮ้ย
ไปค่ะ
ครับเรื่องของครับรอเร็ว
ครับ จะต้องเติมพลังไปด้วยนะครับ เอาละค่ะ ไป ดูกิน เดี๋ยวเอาเสื้อไปแจกคุณยายครับ
โอ้ยขอให้มีโชคมีลาภเด้อรวยรวย
ขอบคุณครับขอบคุณครับไปอันนั้นหนูจะกินอย่างเดียวเลยไป ก่อน
ไปต่อ
ก็มาเลี้ยงลูก
คุณยายเร็ว
นี่ครับ
ครับ
ดึงเอาเลยจ้า เอามาแจกครับโอ้ทางนี้ก็ครับ อันนี้เข้ามาในกลุ่มของเรานะคะ ขุนทอง ขุนทองไม่ได้มาช่วยแจกแค่มาเดินกินน้ำอ้อย
ทองมาเดินกินน้ำอ้อยครับ
มาเดินกินน้ำอ้อยค่ะขุนทอง
ครับ
เราให้คุณทองแจก วันนั้นเราให้คุณทองแจกครับป้า
โอเคครับ ลุงเอามีไงจับเอาคร
เอั
บครับผมสวัสดีครับเปิดเร็วสวัสดีครับสวยๆเร็วครับครับสวยๆครับ
ยขุนทองแจกหมอนครับ ครับ เดี๋ยวคุณเจ้าหมอนมาแจกบ้านหลังต่อไปนะคะ ครับ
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 นี่นะคะ ดูควานแจ็คออกมาแล้วควานแจ็คมาเอาหมอนกับภูผาเด้อ
โอ้ยหายหน้าหายตาเลยนะคะ
โอ้ยสบายครับ ครับแล้วครับผมมันทุนเลยครับเลย
ภูผาเอาหมอนมาแจกครับเอาหมอนมาแจกควานแจ็คครับ
แล้ว ก้มหัวมาครับก้มหัวมาขอหัวดิขอหัวดิ
ขอหัว
ขอดิขออย่าดื้ออย่ามึนเด้อ
ขอหัวโอ้ย ขอหัวให้โชค
อย่าดื้ออย่ามึนนะครับกดแจก
พอดีเดินมาถึงบ้านเราพอดีนะคะเดี๋ยวให้แม่ทูไปไหว้ศาลประกรรมก่อนนะคะ
อย่าลง อย่าลง อย่า อย่าลง
เอ
อย่าลง
อดูพี่
เก็บ
นี่ค่ะพี่ขุนน้องผาขุนทองมาไหว้ศาลประกรรมครับ
อย่าลง เอานี่ เอา เอา นี่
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 แม่ทูก็ไหว้อยู่นี่นะคะพอดีที่บ้าน
เอา
ซ่อมรถนะคะ
เอา
เฮ้
เอา
ย
ยุทธการยิ่งใหญ่
เอานี่สูงบน
ขุนทอง
บนบนสูง เอานี่
บน
เออ
บนบนสูง
ไป
ดูน้องผาดูผานั่ง
ต่อเรา
ผานั่งทำไมนั่ง
ไป
ดูพุง
น่ารักจังอะพี่ขุน
ลุกขึ้น
ดูพุง ไปค่ะเดี๋ยวไหว้ศาลประกรรมแล้วเราก็จะเดินทางไปแจกของกันต่อนะคะ
มา เอามา ครับ
เอาขึ้น
แล้วใจพี่ขุนนะคะ เอาเสื้อไปให้คุณยาย นู่นเอาไปให้คุณยายทางนู้น
ให้คุณยายคุณยายรับเลยค่ะ
พี่ขุนเอาเสื้อมาแจกครับ
คุณยายรับเลยเอารับเอากับรับเอากันนะ
จ้า
เอา
เดี๋ยวเอาก่อน
โอ้ยคุณยายมีคะแนนให้ด้วย
เย็บ
เก็บลูกเก็บ
เย็บ
เอาเก็บเร็ว
เย็บ
เก็บ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวนะครับ
ครับ
มีมีดบ่
ขอบคุณค่ะ
ตัดเอามีดตัดออก ไปไปละ
ได้ค่ะ
ก็เกือบสุดหมู่บ้านแล้วนะครับผมไปเรื่อยครับ
ค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ
ขอบคุณคุณแม่อะไรน้องต่ายครับผม
คุณป้าเจี๊ยบค่ะป้าเจี๊ยบไปรับของมาค่ะ
คุณป้าเจี๊ยบเนาะครับเนาะ ครับผม
มาค่ะ เดี๋ยวพี่ขุนจะเอาเสื้อมามอบให้นะคะ
เอาตาจับเอาตา
เจ้าอ่ะจับเอา
ตาจับเอา
จับเลย
ครับ
ไปค่ะ
อ่า
รับเลยจ้า
สวัสดีครับเร็วครับเร็วครับนี่ คร
คร
โอั
บั
บ้
ยรอ
ครับเร็ว
รูปรอแท้งามงามแท้
ครับเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านดิ
ขอบคุณครับ
เคาะ น่ารูปรอหน่อย
ค่ะ เอาต่อไปเข้าไปข้างในค่ะ
ใส่ตัวตาดูเร็วใส่ตัวดิ
เอา
เอาหมอนได้ไหมไง หมอนคุณเอามาแจกครับ
เนี่ยสิกล้ารับ
รับผมเป็นยัง
นะคะ
เอาขอบคุณครับสวัสดีครับก่อน
โชคหมันโชคหมันโชคหมัน
โชคมานจ้าขอบคุณค่ะ บาย
ขอบคุณมากมากนะคะ
มาค่ะ
จับเอา
จับเอาเลยจ้า
ทุกคน
จับเอาเลยจ้า
ครับ ผมทำเร็ว
จ้ามาเลยค่ะแจกวันนี้เลยค่ะขอบคุณครับ
เอาให้แฟนผมครับผม
อ๋อให้แฟนควานวัด
เก็บมานี่มาเก็บ
มา
สูง
อันนี้น้องสกาวเหรอน้องรถ
สูงมา สูง สูง
เร็วรับเร็ว
สูง
โอเค
เก่ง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 
สวัสดีครับสวยครับ
จำจำจำ
ขอบคุณครับ
จำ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 เอ๊ะ
ไม่สวัสดีพี่เปิ้ลนะ
มาเอาหมอนเร็ว
เปิ้ลนี่แฟนผมครับผม
อ๋อดีจ้า
ครับ
ค่ะ ไป
สูง
นู่นฝั่งนู่น
สูง มายิงสูง
นี่ค่ะ ไปต่อค่ะ ผู้ผาเจ้าเสื้อฝากให้คุณยายนะคะ
ครับเร็ว
ครับโอ้ทางนู้นก็ขอบคุณครับนะคะเดี๋ยวไปต่อค่ะ ไปต่อกันค่ะ มาแล้วค่ะนี่เอาหมอนจ้ะช่างเอาหมอนมาแจกจ้า
ครับเร็วครับเร็วครับเลย
ครับ
ได้คำไปคูณเด้อ
ครับเร็วครับผม
ขอบคุณค่ะครับ
เข้าบ้าน เร็วเข้าบ้านคนเร็วสูงสูง
ขอบบ้านพี่คุณ ตอนนี้มารับเอานี่พี่คุณเอามาให้แล้วค่ะ
ชาลิชารักกับพี่คุณ
นี่ค่ะ
พอเงี้ยหนึ่งเลยนะ ดูบนเคาะ
โอ้โหคอถึงไหม
เคาะดิดูเคาะ
คอร้านให้ด้วย
เคาะเคาะดิ
คุณไหนไหนคอตรงไหนคุณบอกคอตรงไหนดิพ่อ ดูทำดูทำ <laughs> มาทางนี้อีก
มา
เอา เก็บสูงมาก เอาเก็บ เก็บสูงมากมีไงเอาจับเอามีไง
นี่ครับ
เอา
เดี๋ยวพี่นะคะบ้านหลังต่อไปนะคะ นี่ครับ
เอานี่
มาตามมานี่มา
เอาทางนี้ค่ะ
เย็บดีดิ เย็บดีดิ เย็บ
คุณเอาเสื้อให้คุณตานะคะหยิบเลยจ้า
ครับเอาจับเอาเลยตา ครับ เอาไว้ใส่เด้อตาเด้อเย็บ
อ่ะ
สูง
เอามีสองคน
ครับ เอาหมอนมาให้
เอาหมอนมาอีกเอาหมอนมาอีก
เย็บ เย็บ
จ้า
ถูกๆมันหวานเลยยายอยู่ดีมีแรงครับ
ไป
ไป
มาเลยจ้ามาเอาหมอนจ้าสวัสดีครับ
จอดนั่งลงอย่าว่าไปเอาจับฝากเมียให้
จ้า
ใจเย็น
เข้ามา
เอาตายตายแล้ว
เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ
มาเดี๋ยวพี่ขุนค่ะมาเลยพี่ขุน เป็นผ้าขาวม้านะคะ
โอ้ อ้าวให้ข้าไปคุยอยู่ดีมีแห้งเด้อไปเรื่อยๆ
ค่ะมาคุณอยู่ดีมีแรงจ้ารวยๆค่ะขอบคุณค่ะเดินเดินค่ะ
เอาต้นนี้
นี่นะคะเดี๋ยวน้องผาจะเอาของให้นะคะ มาพี่ผามาต่อค่ะ
ของฝาก FC ข้างในแจก
นี่นะคะเอารับเลยค่ะ ครับ
ฮะ
นี่นะคะ
ไป
อย่ามายอคน
เจ็บ
อ่า
สูง สูงไป
นี่นอนฝันว่าทางตัวเอง
สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับดีๆครับ
นอนฝันว่าทางตัวเองไปนั่น
ทองครับ
ครับดีๆครับ
ครับคุณตาให้คะแนน
เจ็บสูงครับ
ดีใจ
เดี๋ยว
มานี่
ผมครับคุณตาด้วยครับไปดิ
คร
เสียงรอเลยเสียงรอัดิ
บ
เศร้าแห้งเด้อบาด แห้งย่ำใดก็ผูกย่ำนั่นเศร้าแห้งเลย
ไป
เดี๋ยวยางไปบอกผัว ที่แม่ถาดว่านัดเดินทางมาเอาต้นอ้อยเวียง บอกเงินยังไม่ดูเอา
เอาขอบคุณครับก่อนครับเร็ว
ฮะ
อันนี้เป็นพี่ชายของคุณพ่อนะคะ
บอกเงินยังไม่ดูเอา
นี่ค่ะ
ครับเร็วครับคุณเร็วครับนี่
ครับ
ขอบคุณครับเร็วครับผม
ครับ
อะไรเงี้ยอาจารย์จู เก็บ
คุณทอง
ถุง ถุงเอาจับเอาเลยตำรวจ ครับ
นี่สีมาจับ
สวัสดีครับกันเร็วสวัสดีครับสวยๆแล้วครับทุกคนครับสวยครับแม่
ครับ
มา มา
เราก็แจกของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวจะให้เด็กๆเอาไปให้คนที่ไม่อยู่นะคะ ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม พี่ขุนก็ลุกเร็วมากค่ะ แล้วก็จะให้แม่ทูขึ้นพี่ขุนกลับบ้านนะคะ
ไป
ไป
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเก็บไปจะสั่งออกไปก่อน
มาเลยค่ะ
จะไปไหน
ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะป้าเจี๊ยบนะคะ พี่นี้พี่เจนนะคะที่ แล้วก็พี่ทูนนะคะมาแจกของวันนี้เนาะพอดีเราก็นำของไปแจก ให้กับชาวบ้านเขานะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้คุณป้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อายุมั่นขวัญยืนปลอดโรคปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ